ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับเกม omg Super สามก๊กนะครับ อยู่กับในรอบ สอง เดือนนะครับทุกคน ก็ผมไม่ลงคลิปมาวัน ลงเลยแต่ลงเกมอื่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องได้นะครับ ว่าผมไม่ลงเกมนี้ประมาณ สอง เดือน โอเคครับ ผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะคอนเทนต์หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าไม่ได้เข้า นานจะได้ของอะไรบ้างครับทุกคนโอเคครับ อันนี้ผมก็ <laughs> มาเข้าเล่นๆนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับผมก็ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ติดเรียนนะครับทุกคนโอเคครับรับเลยโอ้โหโคตรเยอะครับทุกคน ดูซิจากเวลหกสิบผมจะไปเวลอะไร มันมันจะมีที่รับแบบเวลพูบๆไป แบบ แบบเวลทีเดียวลื่นอะ ลื่นอะไรล่ะ เลื่อนแบบรัวๆอันนี้อะไรอะไรมันเขียน new new หมดเลยใหม่หมดเลยเหรอ แล้วรู้สึกเหมือนว่าเกมนี้มันปรับให้พื้นที่น้อยลงนะทุกคน ตอนผมเข้าเกมไปหน้าแรกมันแค่สี่สิบกว่าเมกเลยมั้ย เมกเลยเหรอ <laughs> เอ็ม บี สิทุกคน เมกนี่สตันแน่นอน อ่ะ ดูซิมีอะไรบ้าง ก็ทุกอย่างคล้ายๆเดิมครับทุกคนแต่จะเป็นตรงนี้ครับตามกลับมาตรงนี้กดรับไปทีเดียวเวลจะหกสิบเป็นเวลอะไร แบมโอ้โหเวลเจ็ดหก จากจากหกสิบใช่ไหมมาเจ็ดหกเลยโอ้โหทุกคนโคตรเยอะโคตรเยอะ อันนี้เป็นที่ผมเล่นกับพร้อม เอฟ ซี นะครับคลิปนี้เลย ไอ ดี นี้เลยทุกคนไม่ใช่ ไอ ดี นะครับ อ่ะ ตัวหลักเล่นได้ก็เลื่อนซะหน่อยแล้วกัน ไอดีนี้ผมเติมมาหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะกดเลื่อนข้ามไปครับ อุ้ยบวกสองหมื่นแน่ อ่าดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ยของก็พอเอาเรื่อยอยู่นะเนี่ย เหมือนเดิมครับช่องผมก็ต้องมีเสียงนั้นอยู่แล้ว อ่ะเราดูอันดับนะครับตอนนี้อันดับอยู่ที่อะไร โอ้หนึ่งร้อยทุกคนแน่นอนต้องมีคนเลิกเล่นไปพร้อมผมแน่เลย <laughs> อ่ะดูอันดับหนึ่งนะครับก็พลังยี่สิบสี่ล้านนะ เบาๆหน่อยเพื่อน โอเคครับก็ตามสภาพครับทุกคนโอ้สุดยอดครับทุกคนของแดง แดงแจ๋เลยอ่ะมันอัพดาวได้ด้วยเหรอผมไม่รู้นะทุกคนไม่ได้เล่นนาน มาก ไปช่วยทีมผมจะแข็งแกร่งพอสู้เขาไหวหรือเปล่า มาเลยครับทุกคนความโหดของทีมผม เรียบร้อยอ่ะดูที่ทีมผมตีเข้าไหมเฮ้ย <laughs> ไม่กระกิด อ่ะเรียบร้อย ผมโดนน้องเริ่มเติบไปแล้วครับ วี พี ชิป ไหนดูเซ่ทุกคนแล้วผม เลื่อนไปล่างเลยเราไปสู้คนพลังใกล้คันใกล้เคียงกันนะเออมันไม่เลื่อนได้แค่ห้าสิบอ่ะ สุดยอดสุดยอดมีคนกลับมาพร้อมผมไหมเนี่ยทำไมผมเวลเขาใกล้ๆเขาเลยนะ โอ้สุดยอดครับทุกคนของส้มเต็มตัวอ๋อสุดยอดสุดยอดจริงๆ ผมตื่นเต้นอะไรของผมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะเวลาผมไม่อ่านก็ไม่มีเสียงเฮ้ยรับได้ไม่จำกัดเหรอโคตรดี ของโคตรดี นี่คืออะไรทุกคน การเดินทางของราชางั้นเหรอแหนของผมเป็นราชาโอ้โหสุดยอด สุดยอด ภารกิจ ขันไม่หยุดจริงๆนะเพื่อนชาย ลานประลองนะครับลานประลองโอ้โหอยู่ร้อยห้าเท่าอันดับผมเลยปะเนี่ย นี่ครับทุกคนแล้วผมตีอันดับเก้าสิบโชว์ไปหนึ่งทีครับว่าใครชนะอย่าทำหนู โอ้โหเรียบร้อยทุกคนเขาเล่นแค่มีแต่พลังเยอะ พลังเท่าๆผมแล้วผมก็น่าจะซีมองเทงหรือเปล่า เฮียว่าแล้ว <laughs> ตามสภาพก็ทุกคนก็เรียบร้อยแต่เอาแล้วผมไปสู้ใครอีกเนี่ย อุ้ย ชนะได้ไงเนี่ย สุดยอดครับทุกคนชนะแบบงง skin นี้เป็น skin ที่เคยแจกมาครับ มันแจกเมื่อสองเดือนก่อนผมก็ไม่รู้แจกยังไง นี่สุดยอด ซุนเซ็ก skin แบบ original ไม่ original ลิแบบแจกมัน limited หรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นร่างหุ่นยนต์นะ โอเค เอ้ย อ่ะดูของได้มีอะไรบ้าง โอ้โหเปิดได้กล่องเดียวมีกุญแจต้องหนึ่งดอกเลย ยืบโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนก็คลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไม่พูดเยอะมันเจ็บคอกูไม่พูดเยอะมันเจ็บคอกูพูดมากไปเดี๋ยวมึงเจอ